อันนี้งบน้อยนะสำหรับคนงบน้อย
สำหรับของงบ
แล้วลุงแถมให้ไปหน่อยวะสองตัวตัวเดียวนี่
น้ำ ทิพย์ น้ำทิพย์
ของลุงเนี่ย ชุดงบน้อย
โชคดี เดี๋ยวจะเอามันมีตัวแถมตัวหนึ่งที่ว่ามันเป็นตัวหัวแล้วล่ะแต่ผมกลัวมันออกหาง เอางั้นเหรอ
ทางนี้ก็มีนะตา
เดี๋ยวจะชี้ให้ดูดีกว่า
ใบเดียวพอ
05เราก็มีถ้าขึ้นบนเนาะเป็น105ถือว่าเป็นโชคดีของ FC เนอะก็ขอบคุณ
ครับ
นะล่วงหน้าไว้เลยสำหรับคุณน้ำทิพย์โชคดีเนาะ
ไม่เดียว
ขอบคุณมากเลยเลขละเมอเป็นเลขที่ไม่มีทิศทางอ่ะ เอาผมเขียนให้ตัวเดียวดีกว่า คือไม่เอาตัวอื่นไปแทรกหรอกเพราะว่าเป็นเลขละเมอเนาะ เชื่อไม่เชื่อก็ลองดู
ชุดงบน้อย
เท่ากับงบน้อยผมก็ไม่มีตังค์ซื้อเลยนะบอกจริงๆนะ เป็นบุญกุศลถ้าผมบอกไปก็ถือว่า FC ได้ไปจบไปเนาะ
ตรงกันอ่ะบึ๊บ
อันนี้เนาะเลขละเมอนะนี่ คุณเอาเขียนไม่ชัดเลยน้ำทิพย์โชคดี
ของคุณพี่น้ำทิพย์แล้วกัน
ของคุณพี่น้ำทิพย์
แกแบ่งปันเด้อแต่ว่ามันก็
น้ำทิพย์โชคดี FC นะ FC
อยู่ใน
ละเมอเนอะละเมอ อยู่ในจานแม่อยู่
จานแม่นั่นแหละ
105ก็บอกเขาให้รู้ทั่วกันลองซื้อดูเลขละเมอ มันจะแม่นนะ <laughs> ส่วนมากจะแม่น บอกเรื่องจริงเลขละเมอไม่ใช่ผมละเมอนะ FC ละเมอ แต่ประวัติไม่รู้นะเขายังไงนะ แต่รู้ของคุณน้ำทิพย์โชคดีขอบคุณมากเลยเป็นบุญกุศลนะถ้าออกตัวนี้เป็นบุญกุศลมาก
แบ่ง เพราะว่าเราแบ่งกันในกลุ่มเรามีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะครับ
แบ่งปันกันนะสำหรับคน่ที่ติดตามช่องความเชื่อ
ใช
นะครับ
ก็ลุงป๋องนี่แหละตอนนี้ก็มีอยู่สองคน
ถามว่า ความเป็นไปได้มีไหม มีสูงมาก05คือ
มีเพราะว่าอะไรลุงมันเป็นเหตุการณ์แบบไหน
ห วยมันดัง905นะมันดังมากแล้วก็
ครับ
ไม่เอา9ใส่เอา1ใส่แบบนี้ก็ได้นี่ครับ
1 กับ 7เนาะ
ก็มันก็โอ้โหมันก็ คือเรามั่นใจว่า0มาอยู่แล้วนี่ก็1ก็ได้นี่
ครับ
5มาจากมือ ถือว่าตัวนี้เข้าอ่ะ อาจจะพ่วงเป็น6ตัวอยู่ในนี้แล้วก็ได้ แต่ถ้ามาออกบนก็ไป105ถ้ามาออกล่างก็ ไม่มีปัญหาก็ประมาณ2ตัวนี้
ครับ
ใครจะทำไงก็แล้วแต่051ก็ได้แบบนี้051ก็อยู่ในกรอบอ่ะ กรอบ8หลักแสนน่ะ
ครับ
เลขทุกตัวมันอยู่ในกรอบ8หลักแสนหมดครับ
ครับ
051เราเคยบอก51มันออก051ได้แบบนี้ โอเคนะตัวนี้ซื้อได้ตัวนี้แล้วอ๋อ
อ่ะดูแนวทางอ่ะ เออ
เอาใครที่หลุดออกจากกลุ่มกันเนี่ยนะมีลิงก์ เราจะคุยแต่เรื่องหวยนะไม่มีอะไรแทรกทั้งนั้น
อืม
ไม่ได้เก็บตังค์ไม่ได้เก็บอะไร ที่เต็มกางเกง90เนอะ
กลุ่มของแท้คือกลุ่มฟรีนะจ๊ะ
วันนี้เขาบอกแล้วนะ ขอบคุณคุณน้ำทิพย์โชคดีนะ
ปักหมุด
ปากบุญ
105
ให้มาแล้วกางเกงยีนรีวาย501อะไร
อ้าวงงเลย
ถ้าจะไล่ไปก็อยู่ในนี้แล้วเอา เอียงหน่อยก็นี่เนาะ
เพราะว่าไม่ต้องโชว์เยอะนะ
นี่เนาะเห็นนะเนาะ
ลุงว่าเอียงไหมงวดนี้
มันมีเปอร์เซ็นต์อยู่
ลุงอยากให้เอียงลุงอยากเอียงหรืออยากตรงๆอ่ะ
ไม่รู้นะ105 มันก็
ความรู้สึกลุงอ่ะ
ถ้าผมว่ายังไงก็มันจะออกแล้ว0เลขอันเลขดังไป91ไปใส่เอา7ไปใส่มั่งเอา
อืม
ขอบคุณมากนะคุณอะไรเมื่อกี้เนาะ บอกแล้ววันนี้ไปซื้อเอา105
กันไว้หน่อยก็เอียงไว้หน่อยเนาะ
ซื้อเผื่อผมด้วยผมลองปล่อยให้ออกดู
ปล่อยให้ออกเลยนะ
แล้วเราก็ต้องไปเจาะที่มาเอา ตามเป็นไปได้เนาะ
อืม
ลองไล่ดูก่อนนะเดี๋ยวขอเวลาไล่แป๊บเดียว
ไลฟ์สดโชว์เลยจ้า
เดี๋ยวขอไล่บันไดแป๊บเดียวหน้าตื้นเลยเอา
ปักหมุดเลย10
กับ30มันก็ได้60ก็ได้
อืม
20หรือ10ก็ได้แบบนี้เนี่ยตัวเก่ามาตัวเห็นไหมเป็น10ได้เนี่ย
ครับ
เลื่อนมาเป็น10หรือจะเป็น02ก็ได้แบบนี้เราเดาไปแบบนี้ถ้า0มานะ ก็เอายังไงก็เอาตามนั้นไปก่อนเถอะผมว่ามันจะถูกอะไรสักอย่างแล้วล่ะ แต่ผม ลองไม่จัดสักบาทเลยนะ
เผื่อแอดกับลุงด้วยเด้อ
เผื่อผมด้วยผมลองแก้เคล็ดลองไม่ใช่แก้เคล็ดหรอกไม่มีตังค์ซื้อนะพูดง่ายบอกตรงๆชั่วโมงนี้ไม่มีตังค์ซื้อเนี่ยวัดกันว่าเราจะซื้อ ลอตเตอรี่ใบเดียว มันถูก มีความเป็นไปได้ไหมเราจะเอาแค่ใบเดียวแบบเสี่ยงโชคอ่ะ ขอบคุณทุกคนนะ ลองดูนะยังไงก็เผื่อด้วยนะ เผื่อสัก กีบสองกีบพอ เผื่อแอดชัดกับผมคนละกีบสองกีบพอนะ105การละเมอแล้วมัน
ดูลุงปองเยอะแล้วเก็บไปฝัน
ก็ไม่รู้
เป็นไปได้ไหม
ไม่เกี่ยวละเมอมันไม่เกี่ยวก็มีส่วนอยู่นิดหน่อย
อืม
เพราะอยู่ในโครงเขาของ เลข105มันไม่ได้อยู่ไกลเลยมันอยู่ตื้นๆน่ะมันอยู่ตื้นๆหน้าตื้นด้วย
ครับ
เพราะว่า หวยสเต็ปนี้หวยมันจะออกบริเวณใกล้ พอสังเกตดูเนาะเวลาหวยออกงวดนี้ step นี้ส่วนมากมันจะออกอยู่กลุ่มไม่ซ้ายก็ขวาของนี้ ยกตัวอย่างเนาะ นี่หวย step กลางนี่ step ที่ 3การออกก็นี่เห็นไหม609ก็อยู่บริเวณนี้690ก็อยู่บริเวณนี้ทีนี้
เอา อะไรจ้า
เรามาดูสังเกตหวย step ที่3ไม่ซ้ายก็ขวาเมื่อกี้ออก690เนาะ
ครับ
690แล้วก็มาต่อมาฝั่งนี้ มันก็ออกใกล้ๆกัน105ได้เห็นไหม คือมันมีพื้นฐานของ step นี้ step ที่3หวยออก690ปั๊บงวดต่อมาถามว่า501 105ได้ไหมได้นะเห็นไหมหรือจะ506ได้ไหมได้นี่ตรงนี้ ผมไล่มาหมดแล้วนี่แต่ว่าตัวไฮไลท์เขาอยู่ตรงนี้ แต่เราก็ต้องเอาที่เหนือธรรมชาติหน่อยคือ เลขละเมอนี่คือมาแทรกเข้าตรงนี้ได้
DY
เพราะมันก็อยู่ในโซนของเราคือ5005 0110อยู่แล้วมันเข้ากันได้ พื้นฐานสมมติว่า609โอ690คือ step สุดท้ายที่เขาทำของ step นี้ ถ้ามาขึ้นหลักร้อยหนึ่งแล้วก็เข้า0 9แล้วมา มันเดินบันไดจะเป็นของ step มันจะมี509แล้วมาตบ0นี่ แล้วก็พอ9เข้า0นะมันได้นี่501105ได้ หรือ506605ได้ ถ้า0อยู่บนนะ แต่ถ้า0ลงล่างก็จัดตัดเป็น2ตัวเอา0550 0110ซื้อไม่ได้ก็ซื้อ00ไปเลย ถ้ามันอันมากเราก็ซื้อ500ไปเลย
แล้วล่างนี้ลุงชอบอะไรล่าง
ล่างปกติผมก็ชอบ0อยู่แล้วล่ะ
ให้บน05
ถ้ามา ศูนย์บนผมแล้วไม่รู้จะล่างจะเอาตัวไหนแบบนี้นะ ล่างเดี๋ยวขอไล่ดูแป๊บเดียว มันก็ต้องศูนย์
เขียนใหม่เลยอันเก่ามันตาลาย
อันนี้ FC ละเมอเนาะ เอาถูกก็ถูกปั๊มนี่ละ
อ่ะเดี๋ยว ครับ
แกมาซื้อลอตเตอรี่ แกบอกว่าฝันเห็นผม
อันนี้ลุง
ผมว่ามันมีสองกรณีถ้าฝันเห็นผม นะครับไม่เละไม่หวยเราเข้า ก็ จะออกอายุพศผม นี่ผม
พศอายุคือ
นี่อ่ะ โพสต์เมื่อคืนนี่ วันเกิดวันที่24เดือน11 2506อายุ60 61นะโพสต์เมื่อเช้า เห็นนะ คือส่วนมากถ้าคนฝันเห็นผมส่วนมากจะออกพศผม506ถ้าออกตัวกลับก็เป็น เพราะมันก็เลขรถแอดชัดนี่506
ก็มีหลายๆคนก็ชอบนะครับ06
อันนี้คือไม่ใช่ผมฝันลูกค้ามาซื้อลอตเตอรี่เขาฝัน